ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอินถึงเจ้าวอนวอนนกกาหลุดคืนพรกำลังนอนตอนยำเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายคิดหอดลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงคิดฮอดเจ้าหลายๆหักแต่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่โนคำแพงอายคนเหงา ยังเฝ้า รอ วันเดือนกระเดือนพอสอใดวันเดือนกระเดือนพอสอใดแต่ทั้งหัวใจอายเพื่อนคำแพงก็มาคำแพงอายยังมีต่อเจ้า เขาบอกเปลี่ยนไปอายเอินไปบ่เห็นหาเจ้าคำเอินแล้วงามก็จะได้ยินบ่มีของน้องคืออายนั่นคือ อาย ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะครับ
สวดสวดให้จักบาทนะพี่น้องฝากพระเอกแคมสอนพิชัยพระเอกจากอำเภอสุมแพจังหวัดขอนแก่นนะเด้อ พระเอกเก้าเฮากะหลายพระเอกไม่เฮากะมาเพิ่มหลายคือกันมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นซุ่มเผาเฮาขาดออกบ่เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อีหลีนอกโอ่ง
เอาฝากไว้น้ำพี่น้องเพราะว่าจะเป็นพระเอกเก้าพระเอกใหม่
เออ
นะคะฝากไว้ในอ้อมอกแต่พี่น้องชาวอำเภอพุทไธสงเฮาสิพ่อกันอีกทีนึงวัดศรีสะแลดเด้อพี่น้องเด้อ
วันที่
อย่าลืมนะคะงานนี้มีซอด้วยนะคะ
28 กุมภาพันธ์
แมนพ่อกัน
อาแท้แน่นอนกับหมอลำใจเกินร้อยฝากผลงานของศิลปินทุกๆชีวิต
ค่ะ
บ้านหยังนั่นยกไปถึงตรงบ้านไปไฟบ้านหยังนั่น ไปไฟก็เลยคือมืดแท้
จองบ้านแฮก
โอ้
โอ้บ้านแฮก
คนมาจากบ้านแฮก
จองบ้านแหกโอ้ครับครับขอบพระคุณหลายๆเอาฝากไว้ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ศิลปินเก่าเฮาก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่ปีนี้เฮาก็มีกันหลายสลับสับเปลี่ยนรับใส่กันพี่น้องสอดแกงใส่ยืนยันอีกจะเทื่อแนงไผสิอยู่สอดแกงยกมือสูงๆแน่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ให้แกงวันนี้บ่ล่ำบ่เลิกบ่ให้พี่น้องเมื่อเด้อ
แมน
ครับจังสิแล้วบุญเฮามื้อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆช่วงนี้นะครับบ่ให้พี่น้องเสียเวลาพาพี่น้องไปชมคอนเสิร์ตในช่วงต่อไปเสียงปรบมือต้อนรับโชว์พิเศษจากน้องต่ายสุวนันท์ครับ
จุดเทียนเวียนถวายพระพุทธ บุษบาอธิษฐานบันดาล